ค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาต้มจืดมะระเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้มสุกแล้วเนาะค่ะ ต้มสุกแล้ว น่ากินมากเลยค่ะ ใส่กระดูกหลายเลยล่ะ เอ้ย ใส่หมูหลายพี่น้อง ใส่หมูหลายเนาะค่ะ ใส่หมูหลาย น่ากินพี่น้องเอ้ย บ่ขม บ่ขมเด้อนี่เด้อค่ะ บ่ขมเด้อนี่ เบิ่งแต่ละชิ้น อัดเพียบเลยค่ะ หมูนี่ยัดแน่นดีขนาดเลยนะคะ น่ากินมากเลยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกินข้าวแลงเนาะค่ะ ต้มจืดมะระ ยัดไส้ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ สูตรของร้านเจ๊สาวลาบยโสเนาะค่ะ มันก็สิเป็นตาแซ่บประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ใส่หมูหลายพร้อมพี่น้อง หมูมีแต่ชิ้นใหญ่ๆ เนาะค่ะ ซื้ออันอิหยังก็เอิ้น ไอ้ตงเล้งมาใส่ด้วยเนาะค่ะ เปื่อยดีคักขนาดค่ะ อันนี้มันก็เปื่อยแล้วเนาะค่ะ เปื่อย มันเปื่อยแล้วค่ะ มันพอกินแล้วล่ะ แต่บ่ทันได้ปรุงเนาะค่ะเนาะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยเนาะค่ะเนาะ น่ากินมากเลยค่ะ ต้มกินเล่นเด้พี่น้อง กินกับข้าวมันกินบ่เบิดดอก มันหลาย ต้มนั่งกินเล่นซื่อๆ เนาะค่ะ ใส่หมูครึ่งกิโล กับมะระครึ่งกิโลเนาะค่ะ กระดูกหมู 2 กิโลเนาะค่ะ ต้มลงไปพี่น้อง หม้อเบอร์เท่าใดเนี่ย หม้อเบอร์ 32 หม้อเบอร์ 32 ได้ครึ่งหม้อ ได้ครึ่งหม้อเบอร์ 32 เนาะพี่น้อง กินกันสองคน กินเล่นๆ ซื่อๆ ดอกพี่น้อง เฮ็ดกินเล่น นั่งซดกินเล่นซื่อๆ ดอก เพราะว่ามันหลาย มันกินกับข้าวบ่เบิดดอกค่ะ เพราะว่ามันหลายเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะพุ้นน่ะ กดลุๆๆๆๆ หอม หอมๆ ค่ะพี่น้อง หอม หอมมะระค่ะ นี่ล่ะ บ่มีขมจักหน่อยเด้อค่ะ รสชาติเนี่ยจะบ่มีขมเลย รสชาตินี่ดีมากค่ะ บ่มีขม บ่มีหยัง เห็นแต่เขาเจ้าบอกว่าต้มมะระขมขม แต่เจ๊สาวเฮ็ดบ่เคยขมจักเทื่อพี่น้อง เขาห้ามหยังค่อยบ่ให้มันขมพี่น้อง ใส่แล้วห้ามคน ใส่แล้วแล้วให้ปิดหม้อไปเลยค่ะ น้ำเดือดๆ แล้วค่อยใส่เด้อ น้ำเดือดๆ จะค่อยใส่ พอเอามะระถิ่มใส่แล้วคือปิดหม้อไว้ ห้ามคนไปเด็ดขาด ถ้าเจ้าคนก็คือต้องขม ต้มไฟเบิดถ่านเตาหนึ่งก็คือแล้วล่ะค่ะ บ่ต้องไปเติมยากเลย คือแล้วเปื่อยเรียบร้อยค่ะ กะไฟให้มันถืก ใส่ไฟเทื่อเดียวให้มันจบ เพราะนั้นล่ะพี่น้อง บ่มีหยังเลยค่ะ บ่มีหยังมากมายกว่านั้น คำว่าบ่ให้มันขมนี่ มีอย่างเดียว เฮาห้ามไปคน ถ้าคนมันสิขม นี่ล่ะ เคล็ดลับการเฮ็ดต้มมะระเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันขมพี่น้อง มันบ่มีแนวแก้ได้ดอก ขมบ่ขม มีอย่างเดียวเคล็ดลับก็คือว่า ห้ามไปคนหม้อ ห้ามไปคนมะระ ใส่แล้วคือแล้วเลย เอาลงแล้วก็คือว่าจบเนาะค่ะ